เห็น สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่กับศูนย์โตโยต้านะครับสาขา
ลมสักค่ะ
หล่มสักนะครับนะฮะวันนี้มาออกบูธนะฮะ
ค่ะ
ก็นี่เป็นทีมงานนะครับ
โตโยต้าลมสักค่ะ
นะครับ ที่ตลาดโบเบสัญจรแก่งเซี่ยวนะครับวันนี้วันเสาร์นะฮะนะครับปกตินี่ก็จะมาช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับแล้วก็นำรถมาโชว์นะครับวันนี้ คันเดียวเหรอฮะ
มีมาคันเดียวค่ะอาจารย์
มีใครคุยกับผมได้บ้างครับ
ได้เนี่ยเนี่ยหัวหน้าเลยหัวหน้าคุยได้เลยค่ะหัวหน้าเก่งโซเชียล
อ๋อนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูรถสักหน่อยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีครับ ผมทีมงานโตโยต้าลมสักนะครับ แล้ววันนี้ผมกับน้องๆทีมงานนำรถมาโชว์ที่ตลาดนัด
แก่งเซี่ยวค่ะ
โบเบสัญจรอ่าที่แก่งเซี่ยวนะครับ
โบเบสัญจรแก่งเซี่ยวครับ
แล้ววันนี้นะฮะเราจะเอารถมาโชว์คือตรงนี้เลยนะครับอ่ารุ่น Cab Z Edition นะครับ ซึ่งเป็นที่ยอดนิยมอยู่ขณะนี้ นี่เลยครับ อ่ามาดูภายในครับ นิดนึงอ่า นี่ครับ เป็นรุ่น Z Edition นะครับ รุ่น Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้อ่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นที่ดีๆ ก็เลยเราจะอยู่นิ่งไม่ได้นะฮะต้องเลยออกพื้นที่นะครับ แน่นอนครับ จองรถวันนี้ลุ้นทองนะฮะ มูลค่า หลายบาทอยู่ <laughs> นะฮะ แล้วก็มีอ่าบัตรกำนัลโลตัสนะฮะ แจกแน่นอนนะฮะ และวันนี้ซึ่งลูกค้าเราก็เริ่มทยอยมานะครับ ก็อ่าวันนี้มาใช้สถานที่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานสถานที่ดีๆนะครับ ฝากโตโยต้าลมสักไว้
บอกไป
ด้วยแล้วกันนะครับ
อ่านะครับ
นี่เลยนะฮะโบชัว
นี่นะฮะ ก็มีเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม สอง หก สาม หนึ่ง ห้า แปด หนึ่งนะคุณเฟิร์สใช่ไหมครับ
คุณเฟิร์นนะครับ
อย่าลืมศูนย์เก้าหกเก้าสี่เจ็ดหกเก้าหนึ่งสี่เซลแนนค่ะ ศูนย์แปดศูนย์แปดหกสี่สี่ห้าเก้าสองสี่เก้าเซลการค่ะ
โอ้เซลล์เยอะเนาะ
เซลการนะคะ
<laughs> ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาเดินตลาดนะฮะสามารถมาชมบูธโตโยต้าหล่มสักวันนี้ได้นะฮะจะจะมีมาเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้
โอเค ได้นะครับ ใช่
เป็นเฉพาะกิจนะครับรีบด่วนนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ โอเค
ก็ขอสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ